ป้างคอมสารคดี สร้างสรรค์สิ่งที่ดีเพื่อทุกสรรพสิ่ง คลิปนี้เสนอ พุทธวจนะ คาถาธรรมบทจากพระไตรปิฎก เรื่อง สัฏฐิกูฏเปรต ถูกค้อน60,000ทุบตีหัว ยาวะเทวะอนัตถายะ ยัตตังพาลัสสะชายติ หันติพาลัสสะสุกกังสัง มุตธมัสสะวิปาตยัง ความรู้ที่เกิดแก่คนพาลเป็นไปเพื่อความชิบหายอย่างเดียว ความรู้ที่คนพาลมีนั้น ทำปัญญาของเขาให้ตกต่ำ ทำความดีงามให้พินาศ ที่มาของคาถาธรรมบทเรื่อง สันฏฐิกูฏเปรต ครั้งหนึ่งพระมหาโมคคัลลานะเดินลงจากเขาคิชกูฏกับพระลักขณเถระ ท่านเห็น สันฏฐิกูฏเปรต เป็นเปรตมีอัตภาพขนาด3 คาวุต มีค้อนเหล็กติดไฟลุกโพลงจำนวน60,000ด้ามทุบลงบนศีรษะ ศีรษะแตกกระจายแล้ว กลับเป็นศีรษะเหมือนเดิมอีก เป็นอย่างนี้เรื่อยมา ท่านจึงยิ้มแย้ม พระลักขณะเห็นแล้วถามเหตุที่ยิ้ม ท่านขอให้ถามอีกครั้งเมื่อเข้าเฝ้าพระศาสดา เมื่อทั้งสองเข้าเฝ้า พระศาสดาได้ทรงยืนยันว่า แม้พระองค์ก็เคยเห็นสันฏฐิกูฏเปรตสมัยที่พระองค์ประทับนั่งอยู่ที่โพธิมัน โคนไม้เป็นที่ตรัสรู้ อาจทรงเห็นในมัชฌิมยามด้วยอำนาจของจุตูปปาตญาณ ซึ่งเป็นญาณที่รวมทิพยจักษุด้วย แต่ไม่ทรงบอกใครๆ เพื่ออนุเคราะห์คนที่ไม่เชื่อ ถ้าตรัสบอกแล้ว ถ้าเขาไม่เชื่อก็จะพูดดูหมิ่นพระองค์ จะเกิดอกุศลแก่เขา ทรงเป็นพยานรับรองการเห็นเปรตของพระเถระ แล้วตรัสบอกอดีตกรรมของเปรตตนนี้ว่า เปรตนี้เคยเป็นมนุษย์เรียนวิชาการดีดก้อนกรวด จากอาจารย์พิการเป็นคนขาเปรี้ย อาจารย์สามารถดีดกรวดใส่ใบไม้บนต้นไม้ ทะลุเป็นรูปสัตว์ต่างๆได้ พระราชาขอให้ไปแอบดีดขี้แพะใส่ปากปุโรหิตที่ชอบพูดมาก ทำให้ปุโรหิตนั้นไม่กล้าพูดมากต่อหน้าพระราชาอีก ชายเปรี้ยได้รับของพระราชทานจำนวนมาก ชายหนุ่มคนนี้รู้ จึงมาปรนนิบัติจนชายเปรี้ยยอมสอนศิลปะให้ เขาชำนาญแล้วได้แอบดีดกรวดใส่พระปัจเจกพุทธเจ้าชื่อ สุเนตะ ระหว่างเดินบิณฑบาต ก้อนกรวดเข้าช่องหูขวา ทะลุออกช่องหูซ้าย ท่านรีบกลับไปปรินิพพานที่บรรณศาลา มหาชนพากันร้องไห้คร่ำครวญ ชายหนุ่มก็มาดูศพด้วย และบอกว่าตนเองเป็นผู้ดีดกรวดใส่ ประชาชนจึงโบยตีเขาจนตายแล้วเกิดในนรก ผลแล้วอกุศลกรรมที่ยังเหลืออยู่นั้นทำให้มาเกิดเป็นสันติกูฏเปรตนี้ ตรัสสอนว่า คนพาลที่ได้ศิลปะ หรือได้ความเป็นใหญ่ มีแต่ทำความชิบหายให้แก่ตนเอง และตรัสภาษิตนี้ ยาวะเทวะอนัตถายะ ยัตตังพาลัสสะชายติ หันติพาลัสสะสุกกังสัง มุทธมัสสะวิปาตยัง ความรู้ที่เกิดแก่คนพาลเป็นไปเพื่อความชิบหายอย่างเดียว ความรู้ที่คนพาลมีนั้น ทำปัญญาของเขาให้ตกต่ำ ทำความดีงามให้พินาศ อธิบายพุทธภาษิต ยัตตัง ความรู้คือ การรู้ศิลปะก็ตาม หรือดำรงอยู่ในความเป็นใหญ่ก็ตาม หรือถึงพร้อมด้วยยศ คนพาลมีหรือได้รับแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความพินาศแก่ตนเองอย่างเดียว มีแต่ทำปัญญาของตนให้ตกต่ำ และฆ่าส่วนที่เป็นความดีงามหรือฆ่ากุศลของตนให้หมดไป คติธรรมความรู้ คนบางคนมีความรู้ แต่ไม่ได้ใช้ความรู้เพื่อความเจริญ กลับใช้ความรู้ทำลายปัญญาและความดีงามของตนเสีย